เก้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคน อธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลสภาพผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลร่วมอธิษฐานชวนตาชายเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านข้าสวรรค์นาเมน ผู้อธิษฐานเมตตาหน้างามนักอีกวงพักนวลละอองผุดผ่องใสใสสำราญเบิกบานดวงฤทัยความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วพาน ยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิตหากนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกายผู้เจริญเมตตาคราตายแล้วจิตแน่แน่สู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชายยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำทางโลกให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแต่ทางพระเจ้านี่อธิษฐานทุกลมหายใจนะคะ แล้วก็อ่านพระคำแบ่งปันทั่วโลกแชร์พระพรทั่วโลกวางมือให้ผู้คนทั่วโลกช่วยเหลือให้คนพ้นไฟนรกตัวเราเองต้องพ้นไฟด้วยนะคะขอพระเจ้าทรงนำทุกเวลานั่นเองขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน